สวัสดีแฟนช่องแฟนเพจครับ Football Bloody Hell ครับ ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะฮะ ตั้งแต่ทำ Football Bloody Hell มานะครับ เพิ่งจะได้เฮนะฮะ ได้มาดื่มด่ำกับแฟนเพจแฟนช่อง เอ่อ ไม่กี่เทปนะครับ ก็เทปสเปอร์ชนะโดทำแฮตทริกได้นะครับ แล้วก็เทปของนอริชก็โดแฮตทริกอีกแล้วนะฮะ ก็นั่งคิดกับตัวเองว่า ถ้าคริสเตียโนโรนัลโดวันไหนฟอร์มไม่ดีวันไหนแบกทีมไม่ได้นะครับ ทีมเราจะทำยังไง <laughs> จะชนะได้บ้างหรือเปล่านะครับ ก็ เป็นเรื่องที่ผมคือจริงๆแฟนยูไนเต็ดคิดยังไงครับ ลองคอมเมนต์กันมาสำหรับผมคือปลงแล้วกับซีซั่นนี้นะครับ หลายคนรอซีซั่นใหม่อย่างเดียวละ แล้วก็คาดหวังว่าไอ้เกมสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่เนี่ยไอ้สี่เกมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเจอเชลซีเจอไบรตันเจอเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็เหลือพาเลสเนี่ย จะ มีนักเตะคนไหนที่เล่นเต็มที่เพื่อที่จะทำให้เอริกเทนฮากเห็นว่าซีซั่นหน้าเนี่ย เราจะไปด้วยกันต่อนะครับ นี่คงเป็นสิ่งที่แฟนยูไนเต็ดคิด แต่เอาจริงๆเกมนี้มันก็ไม่ใช่เกมที่อาร์เซนอลชนะเราแบบ outclass นะ คือได้รูปเกมจริงๆอ่ะ อาร์เซนอลก็พลาดเยอะนะครับ คืออย่างที่เราทราบๆคืออาร์เซนอลเป็นทีมดาวรุ่งอ่ะ เป็นทีมเยาวชน เป็นทีมที่เอ่อทีมเด็กอะครับ และตัวเก่าของเขาหลายๆคนเนี่ยมันก็ยังประคองทีมได้ไม่ขนาดนั้น นะฮะ วันนี้เนี่ยอ่ะไปดูการจัดทีมก่อน คือวันนี้ไม่มีแม็กควายที่รังนิก drop นะครับ คือรู้สึกว่าเมื่อวานนี้ลอรีดเวลเทียนหนึ่งจากเอ่อ The Athletic ก็รายงานว่า แม็กควายเนี่ยนะครับน่าจะถูก drop แล้วก็ drop จริงๆนะครับ แล้วก็เฟร็ดเจ็บด้วยนะครับ ก็ทำให้แม็กโทมิเนเล่นกับมาติชไป คือแม็กโทมิเนเล่นกับมาติชเนี่ยคู่มิดฟิลด์ของยูไนเต็ดมันก็ จะคือใช้คำว่าสองคนนี้เคมีไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องยอมรับว่าวันนี้การขึ้นไปบีบสูงของแม็กโทมิเนก็ทำได้ดีในหลายๆครั้ง วันนี้เป็นวันที่ แฟนๆไม่ได้บ่นแม็กโทมิเนเท่าไหร่นะครับ เป็นวันที่แม็กซอสโอเคนะครับ ดีกว่าเกมอื่นๆ แต่ก็โอเคไม่ถึงขนาดว่าจะดีมากนะ แต่ก็ดีกว่าเกมอื่นๆนะครับ ส่วนด้านบนก็ชุดเดิม ซานโช อิลังกา โรนัลโด แรชฟอร์ดก็นั่งสำรองต่อ ฟูลแบ็กก็กลับมาใช้เตเลสคู่กับดาโลคนละฝั่ง นะครับ อาร์เซนอลก็คือใช้คำว่าพวกเขาได้ประตูขึ้นนำก่อน นะฮะ จากจังหวะ cross เข้ามาซึ่ง คือเป็นจังหวะพลาดของวาราแหละ แล้วเตเลสเองนะครับ ก็ไม่คิดว่าบอลมันจะมาจากวาราน เขาก็เลยไม่ได้เตรียมตัวสกัด คือการพลาดของวารานเนี่ย ผมใช้คำแบบนี้ว่า ผมว่านักเตะที่สลับเจ็บสลับเล่นสลับเจ็บจังหวะอ่าสลับเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย จังหวะการจูนกับเกมอะครับ มันยังไม่เข้าที่นะครับ แล้วปัญหาของวารานคือ ผมว่าแฟนๆไม่ได้ตั้งคำถามเขาเรื่องฝีเท้าอยู่แล้ว แต่ตั้งคำถามว่า เขาเจ็บบ่อยเกินไปนะครับ แล้วพอเจ็บบ่อยเกินไปปุ๊บเนี่ย มันไม่มีความฟิต ไม่มี ความเฉียบคมในการเข้ามาสู่เกมครับภาษาอังกฤษมันจะคำว่า match sharpness ใช่ไหมก็คือความพร้อมในการลงเล่นน่ะซึ่งวารานไม่พร้อมเท่าไหร่เพราะว่าคือบาดเจ็บซ้อมปุ๊บแล้วก็กลับมาเล่นเลยก็เลยเกิดปัญหานะครับจังหวะนี้เขากะจังหวะพลาดไปหน่อยและเตเลสก็พลาดตามสุดท้ายก็โดนซาก้าปั่นโค้ง เด เค อาร์ ปัดแล้วก็ไปเข้าทางจังหวะซ้ำของนูโน่ ตาเรส โดนนำไปก่อนนะครับแต่ว่า ที่อย่างไรก็ตามเราจะเห็นว่าบอลของยูไนเต็ดอะสามารถที่จะ ไปถึงพื้นที่สุดท้ายของอาร์เซนอลได้บ่อยๆเพราะว่ามิดฟิลด์ของอาร์เซนอลอย่างเอลเนนี่นะครับที่วันนี้จับคู่กับ กรานิตชาก้าก็สกรีนบอลได้ไม่ไม่ดีเท่าไหร่ครับคือโรนัลโดลง drop ต่ำมาช่วยในแผงมิดฟิลด์หลายครั้งคือลงมาเชื่อมบอลแล้วก็ทำให้บอลไปถึงพื้นที่สุดท้ายได้เยอะนะครับแต่ว่ายูไนเต็ดเกมนี้พวกเขาไม่จำเป็นต้องใช้การเจาะตรงกลางเยอะเพราะว่า วันนี้ฟูลแบ็กของอาร์เซนอลคือปัญหานะครับนูโน่ ตาวาเรสเล่นฝั่งซ้ายจริงโอเคฟอร์มวูบวาบยิงประตูได้แต่ว่าเขาก็ยังเป็นดาวรุ่งแล้วก็ยังมีจังหวะผิดพลาดเยอะอยู่แล้วก็โดนอีลังกาเผาไปหลายครั้งส่วนฟากซ้ายเนี่ยคือใช้คำว่าเอ่อเซดริกซัวเรสเนี่ยอยู่ในช่วงฟอร์มตกนะครับแม้ว่าประสบการณ์จะเก๋าเหอะแต่ว่าอยู่ในช่วงฟอร์มตกจริงๆแล้วก็เป็นวันที่จอร์ดอนซานโชก็เล่นงานเซดริกซัวเรสได้หลายครั้งแต่เพียงแต่ว่า อย่างที่เราทราบกันซานโชไม่ใช่ ปีกที่ เล่นได้คนเดียวอะคือเขาต้องการตัวเชื่อมต้องการมิดฟิลด์มาเชื่อมต้องการฟูลแบ็กมาเชื่อมแล้วก็ปัญหาที่ทราบกันคือทางเอ่ออเล็กซ์เตเลสเนี่ยเขาไม่ใช่ฟูลแบ็กสายสอดเติมมันก็เลยไม่ค่อยเข้ากับจอร์แดนซานโชหลายๆครั้งนะครับเราก็จะเห็นว่า จังหวะของเตเลสกับซานโชมันไม่ค่อยคลิกกันซึ่งมันก็ไม่ใช่เกมแรกที่เกิดขึ้นอย่างไรก็ตามก็ต้องยอมรับว่าความสามารถเฉพาะตัวของซานโชที่วันนี้ก็ยังมีสมาธิกับเกมมีความมั่นใจนะครับแล้วก็หลายๆครั้งก็ลงไปช่วยเกมรับเนี่ย ก็ยังทำให้ยูไนเต็ดอ่ะมีจังหวะวูบวาบตรงริมเส้นคือยูไนเต็ดใช้การโจมตีของซานโชเป็นหลัก ทางฝั่งซ้ายใช้จังหวะฉาบฉวยของอีลังกานะครับในการเล่นงานตาวาเรสเป็นหลักทางฝั่งขวาแล้วก็พี่โดลงมาเชื่อมต่ำมันก็เลยทำให้ โอเคแหละเรามีจังหวะโจมตีบ้างอย่างไรก็ตามนะครับก็มาเสียลูกสองจากจังหวะจุดโทษนะครับซึ่งทางอเล็กซ์เตเลสไปชน ใส่ น่าจะเป็นทาง บูกาโยซาก้านะ นะครับจังหวะที่โดนประตูที่สองจากจังหวะจุดโทษนะฮะก็ เป็นจังหวะที่ชนแล้วค่อนข้างจะ คือเล่นไม่ค่อยละเอียดนะครับจังหวะนี้ใช่ครับชนกนิษฐ์ชาก้านะครับแล้วก็มาเข้าทางฝั่งของเอ็นคิเตียยิงเข้าไปเอ็นคิเตียอยู่ตำแหน่งล้ำหน้าครับผู้ตัดสินเช็คในช็อตแรกแต่สุดท้ายก็มาเช็คในกรณีที่สองคือเรื่องจุดโทษแล้วก็เตเลสฟาวจริงก็เสียจุดโทษไปผมไม่ได้เอาภาพนี้ขึ้นมาเพราะว่ามันชัดเจนอยู่แล้วแต่จังหวะที่แฟนยูไนเต็ดน่าจะบ่นกันเยอะ ก็คือจังหวะที่น่าจะได้จุดโทษนะครับที่เซดริกโซเรสอ่ะคือเซหัวขมำลงไปแล้วนะครับแล้วเนี่ยโอเคแหละเขาอยู่ในสถานะที่คือคลานเล่นน่ะนะครับแล้วซานโชก็พาบอลไปแล้วสุดท้ายบอลก็ไปโดนมือของทางเซดริกโซเรสนะครับในกรอบเขตโทษจังหวะนี้ คือ ไอแฮนด์บอลไม่แฮนด์บอลน่ะมันอยู่ที่วิจารณญาณคือแฟนๆไม่ได้บ่นในกรณีที่ผู้ตัดสินหรือ วี อาร์ เอ่ออย่างจิเลตเนี่ยนะครับ จะไม่ได้ให้หรือไม่พิจารณาเป็นจุดโทษอะไรเพียงแต่ว่า ถ้าถ้าคุณดู โอเคแหละวิจารณญาณก็ส่วนหนึ่งแต่สิ่งที่ผมอยากจะโฟกัสซึ่งผมไม่รู้แฟนเพจแฟนช่องเห็นด้วยกับผมหรือเปล่าคือ จุดสำคัญครับคุณจะเห็นว่าเซดริก ซัวเรสตามองที่บอลนะ ฉะนั้นเขาเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเขาตามองขาซานโชแล้วมองที่บอลนะครับฉะนั้นถ้ามองเจตนาผมคิดว่าจังหวะนี้เซดริก ซัวเรสอะ เห็นแล้วและเขาคิดแล้วว่าเขาจะทำอะไร อันนี้คือแล้วแต่คนจะคิดนะครับบางคนอาจจะมองว่า ball to hand แต่สำหรับผมคือซัวเรสเจตนาในการเอามือไป เท้าพื้นแล้วก็ขัดขวางการเล่นของซานโชคืออย่างน้อยให้มาให้ไม่รู้แต่ควรจะเช็ค วี อาร์ หรือดูให้มันละเอียดกว่านี้นี่คือในมุมผมนะฮะ ก็เป็นจังหวะที่เราเสียประโยชน์ไปนะครับเอ่อแล้วก็สกอร์ก็โดนไป สองศูนย์ แต่มันก็เป็นจังหวะที่เราพยายาม เอ่อบุกอยู่อะแล้วก็มา มีจังหวะแบบนี้ได้จุดโทษไม่ได้นะครับดาโลได้ยิงจากนอกกรอบเขตโทษชนคานไป สุดท้ายนะครับหลังจากที่เราเอ่อเสียลูกสองไปไม่นานครับเราก็มาได้ประตูตีไข่แตก คือช็อตเนี้ยผมผมชอบซานโชมากๆเลยครับ นี่คือสิ่งที่เราเห็นซานโชเล่นตั้งแต่อยู่ดอร์ทมุนด์แล้วเขาจะเป็นคนที่ดึงความสนใจจากผู้เล่นฝั่งตรงข้ามได้เยอะมากอย่างเช่นจังหวะที่คุณจะเห็นเลยว่าผู้เล่นอาร์เซนอลอ่ะนะครับอย่างต่ำสี่คนที่คือโฟกัสไปที่ซานโชเราจะเห็นว่าจังหวะนี้เตเลสพยายามจะขยับสอดเข้าไปในพื้นที่ half space หรือพื้นที่ริมเส้นด้านในเพื่อจะดึงทาง ผู้เล่นของอาร์เซนอลนะครับออกจากตำแหน่งไปคนหนึ่งซึ่งก็ได้เป็นบูกาโยซาก้าที่ไปช่วยกันรับคือดึงซาก้าไปจากพื้นที่นะครับแล้วซานโชก็ตัดเข้าในมานะฮะอย่างน้อยเนี่ยมันก็ทำให้ผู้เล่นอาร์เซนอลนะครับต้องผวาเข้ามาดูเจดอนซานโชสุดท้ายเข้าในไม่ได้ครับแล้วก็เปิดย้อนมาให้เนมันยามาติชครอสเข้ามาให้พี่โดเนี่ยชาร์จก็ไปเป็นประตูหนึ่งต่อสองแต่จังหวะนี้ก็เป็นความผิดพลาดของฝั่งอาร์เซนอลนะครับกาเบรียลมากาเยสกับ แอรอนแรมสเดลเนี่ยสื่อสารกันไม่ดีคือฝั่งของกาเบรียลก็คิดว่าแรมสเดลจะออกก็เลยไม่ได้ขยับนะครับ ส่วนฟากของตัวหลังสุดอย่างตาวาเรสตรงนู้นก็ไม่ได้เช็คล้ำหน้าก็เป็นจังหวะการสื่อสารที่ผิดพลาดของอาร์เซนอลแล้วก็พี่โดเขาสมาธิอยู่กับเกมอยู่แล้วก็เลยทำได้นะครับเป็นประตู หนึ่งต่อสองของฝั่งอาร์เซนอลนะฮะ ซึ่งจริงๆในช่วงท้ายครึ่งแรกเราก็มีจังหวะบุกมีจังหวะโจมตีใส่อาร์เซนอลแต่ว่า จังหวะสุดท้ายผมว่าวันนี้ยูไนเต็ดยังจ่ายบอลขึ้นหน้าเสียเยอะนะครับซึ่งบรูโน่ก็ก็จ่ายบอลเสียเยอะจริงๆวันนี้ต้องต้องยอมรับนะครับว่าผมว่าบรูโน่วันนี้มาสวมปลอกแขนต่อจากแม็กควายแล้วก็สมาธิยังไม่ดีเท่าไหร่ซึ่งพอพูดถึงเรื่องสมาธินะครับและความมั่นใจ ผมรู้สึกว่าวันนี้บรูโน่ขาดสิ่งนั้นนะครับกระทั่งมาถึงจังหวะที่แฟนๆน่าจะเอามาพูดถึงเป็น Talk of the Town ก็คือจังหวะจุดโทษ ของยูไนเต็ดที่ได้มานะครับซึ่งก็มาจากจังหวะที่ตาวาเรสไปกางแขนแล้วก็แฮนด์บอลชัดเจนนี่ผมไม่ได้เอาภาพขึ้นมานะครับเพราะว่ามันชัดอยู่แล้วว่าเป็นจุดโทษ ซึ่งก็เป็นเรื่องปริศนานะครับว่า ไอ้ไอ้จุดโทษตรงเนี้ยนะครับที่ทีมเนี่ย ได้แต่ยิงไม่เข้าเนี่ยนะครับก็มีแฟนบอลตั้งข้อสังเกตว่าทำไมโรนัลโด ถึงไม่ได้ยิงนะครับซึ่ง มันก็มีข้อสังเกตหลายอย่างคือรังนิกจะเซตให้บรูโน่ยิงจุดโทษหรือว่าโรนัลโดอาจจะคุยหลังเกมแล้ว ให้บรูโน่เองนะครับหรือว่าบรูโน่อาจจะขอโรนัลโดยิงอันนี้เราไม่ทราบได้เพียงแต่ว่าคือถ้าเราดู จ่อไปที่หน้าของบรูโน่ช็อตนี้คือเราจะเห็นว่าบรูโน่ไม่มีความมั่นใจครับคือเขาขาดความมั่นใจพยายามจะยิงแบบไอ้กระโดดยิงนะคืออ่าการยิงสไตล์แบบเขาอะนะครับเล่นทางแต่ว่าคืออาจจะมันอาจจะไม่ใช่วันของเขาเฉพาะช็อตนี้นะเขาก็พยายามยิงเล่นทางแหละแต่ว่านั่นแหละครับคือพอความมั่นใจมันขาดการเอ่อเปิดหน้าเท้าจังหวะการแปมันก็หลุดไป นะครับก็เป็นช็อตที่ พลาดนะครับของทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสซึ่ง แฟนบอลก็ตั้งข้อสังเกตอย่างที่ผมบอกไปคือถ้าโรนัลโดยิงคือก็ไม่รู้ว่าโดยิงจะเข้าหรือเปล่านะแต่ความมั่นใจและสมาธิของพี่โดผมว่ามันมีมากกว่าบรูโน่นะครับก็ เป็นจุดเปลี่ยนของเกมเพราะว่าคือถ้ายูไนเต็ดยิงเข้าช็อตนี้ผมว่าเกมสนุกและยูไนเต็ดมีโอกาสจะพลิกนำด้วยเพราะอาร์เซนอลจุดบอดเยอะนะครับมิดฟิลด์ตัวต่ำเขาเนี่ยเอลเนนี่ก็ไม่ได้เล่นดีฟูลแบ็กสองข้างเซดริกกับนูโน่ตาวาเรสก็พร้อมจะโดนปีกของเราเล่นงานตลอดโรนัลโดก็พร้อมจบสกอร์แต่พอช็อตนี้มันไม่ได้ปุ๊บเนี่ย นะครับมันก็ทำให้ยูไนเต็ดยังกลับมาไม่ได้แล้วซ้ำร้ายมันมีจังหวะที่โรนัลโดเนี่ย นะฮะ ได้บอลหน้ากรอบเขตโทษแล้วก็ไหลให้ดาโลยิงไปติดเซฟแรมสเดลชนเสาอีก คือจังหวะเรามีเยอะมากคือผมเห็นใจดาโลนะผมก็อยากให้ดาโลเขามีซีนอะได้มีโอกาสทำประตูคือวันนี้ไอ้ลูกยิงชนคานก็สวยไอ้จังหวะสอดเติมแล้วก็โดนปัดชนเสาก็สวยนะครับพอไม่เป็นประตูปุ๊บเนี่ยนั่นแหละครับคือแต่ผมก็ไม่ละเลยนักเตะที่เฮ้ยอย่างน้อยโชว์ผลงานได้ดีในเกมนี้นะไอ้อย่างเดอาก็เซฟจังหวะสำคัญได้หลายครั้ง นะครับดาโลวันนี้เป็นวันที่เขาเนี่ยมีส่วนร่วมกับการเกือบจะได้ประตูเยอะมากจังหวะการเติมของเขาเนี่ยดีอยู่แล้วแล้วก็ พอสอดเติมขึ้นมาในพื้นที่ที่ตาวาเรสหาย มันก็น่าจะต้องได้แต่เขาก็ทำไม่ได้แม็กโชเมเน่ผมว่าพอมันมีมาติชประคองหลังให้แล้วเขามีโอกาสขึ้นเป็น box to box เนี่ยก็คล้ายๆเฟร็ดคือเฟร็ดกับแม็กโทอ่ะ หรือแม็กซอสเนี่ยเขาเป็น box to box ธรรมชาตินะครับฉะนั้นเมื่อเขาได้ไปเล่นเกมรับด้านบนได้ขึ้นไปเอ่อเติมเกมรุกข้างบนมันคือ วิญญาณของเขาจิตวิญญาณของเขานะครับก็เลยเห็นแม็กซอสเล่นดีขึ้น นะครับส่วนมาติชก็ทำตาม job แล้วแหละนะครับแต่ว่าคือมันก็ได้แค่นี้นะครับกับสภาพร่างกายกับเอ่อเขาเรียกว่าไงสภาพของมาติช ในในอายุเท่านี้ในช่วงเวลาที่อีกหนึ่งเดือนข้างหน้าเขาก็จะอำลาสโมสรไปแล้ว นะครับซานโชอิลังกาก็มีความบู๊บาผมชอบซานโชนะวันนี้ ผมรู้สึกว่าคือเขายัง น่าจะได้ไปต่อกับเทนฮากแล้วก็มีอนาคตกับยูไนเต็ดยาวๆแน่นอนนะครับพิษสงของเขากับการไปกับบอลการเล่นริมเส้นการเชื่อมกับเพื่อนการใช้ไหวพริบในการเอาตัวรอดคือซานโชดีอยู่แล้วส่วนอีลังกาก็เกือบจะเรียกจุดโทษจากตาวาเรสได้หลายครั้งแต่ก็นั่นแหละครับมันก็วิจารณญาณของเอ่อทางผู้ตัดสินแล้วก็ทีม วี อาร์ สุดท้ายก็ไม่ได้มีจังหวะที่ ที่อีลังกาโดนตาวาเรสไปเหนียวไปรวบอะไรแล้วก็ยังไม่ได้จุดโทษ นะครับก็น่าเสียดาย นะฮะคือเกมเราก็เลยดู ฮึดอยู่ช่วงหนึ่งหลังจากที่บรูโน่หยุดจุดโทษไม่เข้าแล้วก็แผ่วไปเลยเพราะว่ามาโดนอาร์เซนอลยิง สามหนึ่ง และบรูโน่เฟร์นันเดสก็จับบอลพลาดหน้ากรอบเขตโทษ คือจังหวะเล่นกับบอลหน้ากรอบเขตโทษอะ หลายๆครั้งถ้าใครจำเกมเจอเซาแธมป์ตันช่วงต้นซีซั่นบรูโน่ก็ไป จับบอลยาวแล้วก็คือบอลมันมากระดอนใช่ไหมครับเขาไปใช้หน้าเท้าจับบอลแล้วก็พลาดโดนแซะจากด้านหลังแล้วก็คู่ต่อสู้ก็สอดขึ้นไปยิงได้คือบรูโน่ลงไปช่วยเกมรับหรือลงไปเชื่อมบอลเพื่อจะเอาไปโต้กลับแต่เขาเสียบอลเอง นะครับคือวันนี้ การ transition หรือว่าเปลี่ยนจากรับเป็นรุกของทั้งอาร์เซนอลแล้วก็ยูไนเต็ดส่งผลทำให้รูปเกมมันเร็วมากเพราะว่ากลางอาร์เซนอลกลางยูไนเต็ดก็พร้อมจะเสียบอลทั้งคู่ครับ อยู่ที่ฝั่งไหนเนี่ยจะฉกฉวยโอกาสได้มากกว่ากันครับ ยูไนเต็ด ได้จังหวะที่อาร์เซนอลเสียบอลไปโต้กลับแต่ว่าไม่คมพอและวันนี้อาร์เซนอลครับ กับจังหวะยิงของชาก้าซึ่งเป็นคนที่ยิงไกลได้ดีอยู่แล้วนะ ก็ อาศัยจังหวะที่บรูโน่พลาดนะครับแล้วก็ซัดไกลซึ่งมันมีปัญหาตรงที่ว่ามีแฟนเพจท่านหนึ่งผมขออนุญาตเอ่ยชื่อแล้วกันนะทักมา inbox คุณอมรเทพ คุณอมรเทพถามเข้ามาว่าเอ้ยจังหวะเนี้ย เอ็ดดี้เอ็นคีเตียเนี่ย คือเขาอยู่ตำแหน่งล้ำหน้าแต่ปกตินักเตะที่อยู่ในตำแหน่งออฟไซด์เนี่ยนะครับถ้าเขามา encroach หรือว่ามารบกวนก่อกวนน่ะนะครับก่อกวนการเซฟของผู้รักษาประตูเนี่ย ผู้ตัดสินหรือทีมงาน วี อาร์ ก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ให้ประตูได้ แต่นะครับช็อตเนี้ย คือถ้าผมไปดูภาพย้อนแล้วเนี่ยนะครับอันนี้คือวิเคราะห์แบบเป็นกลางนะ คือเอ็นคีเตียก็ไม่ได้จะเล่นบอลอยู่แล้วนะครับเขาพยายามจะเอ่อออกจากเกมไปอ่ะคือพยายามหลีกให้ชาก้ายิงคือถามว่าโดนบังไหมโดนจริงครับแต่เอ็นคีเตีย ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปบัง เด เค อาร์ นะครับอันนี้คือมองอย่างเป็นกลางนะไม่ไม่ได้เอาหัวโขนของแฟนบอลยูไนเต็ดนะ มันก็เลยเป็นจังหวะที่ผู้ตัดสินและทีมงาน วี อาร์ ไม่ได้เช็คจังหวะของเอ็นคีเตียที่ล้ำหน้าก็เลยเป็นสามประตูต่อหนึ่ง นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ช็อตเลยพยายามจะเปลี่ยนแรดฟงแรดฟอร์ดอะไรลงมามีแฟนเพจแฟนช่องบอกว่าทำไมไม่ให้โอกาสกานาโชบ้างนะครับก็รังนิกเขาคงจะมองแหละนะครับว่าสภาพคือสภาพจิตใจของทีมเป็นแบบนี้นะครับเอ่อคือ ขนาดนักเตะชุดใหญ่ยังไม่มีความมั่นใจส่งดาวรุ่งมา ก็ ก็คงจะทำอะไรไม่ได้คือดูเป็นการไปลดความมั่นใจนักเตะดาวรุ่งที่แทบจะไม่ได้มีโอกาสลงเล่นแต่แฟนบอลอาจจะเห็นต่างแฟนบอลก็จะมองว่าอุ้ย ถ้านักเตะชุดใหญ่เล่นไม่ดีคุณก็เอาดาวรุ่งลงไปเสี่ยงเลยอาจจะทำได้ดีกว่าก็ได้ต้องลองไม่ลองไม่รู้ซึ่งอันนี้ผมเข้าใจ ผมก็เลยถึงบอกว่าเรื่องนี้ก็เลยมองได้สองมุมครับในในเคสของทางการไม่ส่งกานาโชลงเล่น นะครับก็สุดท้ายก็จบแบบนี้แหละครับสามต่อหนึ่ง คือถ้าจะให้ผมพูดก็คือ วันนี้ผมชม ซานโชอีลังกาไม่ได้แย่แม็กชูมิเน่พอโอเคพี่เดช่วยเซฟนะครับวารานผมว่าเขาไม่พร้อมสำหรับการลงเล่นมันก็เลยพลาดลูกแรกแล้วก็ทำให้เสียประตูนะครับเตเลสพอใช้ครับแต่ว่าเขาก็ยังเชื่อมกับซานโชไม่ได้เหมือนเดิมดาโลได้เติมเกมตามที่ถนัดแล้วก็ด้วยความที่เกมรับอาร์เซนอลฝั่งซ้ายมันก็ไม่ได้ดีอะนะครับซานเอ่อทางดาโลก็เลยได้เติมเยอะแล้วก็เกือบจะยิงได้หลายๆครั้งนะครับส่วนคนที่ผมคิดว่าดีที่สุดคือพี่โดนะผมว่าสมาธิของเขาอะ เอ่ออยู่กับเกมตลอดเวลานะครับไอ้จังหวะที่มีจังหวะที่เอ่อ เขายิงเข้าเกือบจะเป็น สองสอง แต่ว่า ล้ำหน้านิดเดียวอะล้ำหน้าแบบอื้อหือแบบ คืบเดียวนะครับมันก็แสดงให้เห็นว่าพี่โดคือโฟกัสอยู่กับเกมตลอดเวลาแฟนๆก็เลยเสียดายว่าโดน่าจะได้ยิงจุดโทษนะครับ แล้วมันก็นำไปสู่ว่าคือผมว่าอาร์เซนอลพลาดนะเราก็เลยจังหวะโต้กลับแต่ผมรู้สึกว่า คืออาร์เซนอลมีความมุ่งมั่นมากกว่านะครับแล้วก็ดูมีกระจิตกระใจมีสมาธิมีสมาธิกับเกมนี้มากกว่าแล้วก็สมควรได้สามคะแนนไป ก็ผมว่าด้วย คือมีมีแฟนแฟนบอลตั้งคำถามว่าเอ้ยเทนฮากมาแล้วมันจะทำให้นักเตะยูไนเต็ดตั้งใจมากขึ้นหรือเปล่าผมก็รู้สึกว่าคือนักเตะรู้นานแล้วครับว่าเทนฮากจะมา ฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือนักเตะที่อยากจะเล่นกับยูไนเต็ดต่อคุณจะเห็นว่าเขามุ่งมั่นตั้งใจเหมือนเดิม แล้วก็จะมีบางคนที่เขาจะไปอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็หรือบางคนที่ใช้คำว่าเสียความมั่นใจยาวๆแล้วก็สภาพจิตใจไม่ได้แกร่งพอ ก็อาจจะเล่นได้ไม่ดีนักในส่วนของบรูโน่คือผมว่า ความมั่นใจเขาเสียครับคือบรูโน่เวลามุ่งมั่นนะเขาทำอะไรเขาก็ดีหมดเวลาทุกอย่างมันคลิกนะแต่สิ่งสำคัญของนักฟุตบอลครับเมื่อคุณอยู่ในจุดที่แย่ คุณต้องรวบรวมสมาธิแล้วกลับมาสู้ให้ได้ซึ่งผมว่านี่คือจุดที่บรูโน่ยังขาด ถ้ามีคำถามว่าใครควรจะเป็นกัปตันทีมต่อจาก แม็กควายซึ่งผมว่ามีโอกาสสูงที่ทีมจะเปลี่ยนกัปตันนะครับหลายคนก็อาจจะโอเคแหละเลือกสองคนคือโดกับบรูโน่คำถามคือพี่โดปีหน้าก็สามสิบแปดแล้วเขาไม่ใช่กัปตันระยะยาวแน่ๆสุดท้ายก็ต้องมานั่งเลือกกัปตันกันใหม่แล้วผมก็เชื่อว่าณตอนนี้หน้างานนะ <laughs> ผมเข้าใจว่าผมพูดณเวลานี้แม่งขัดใจทุกท่านหลายๆท่าน แต่ณตอนนี้คือ คือ อ่ะถ้าไม่นับบรูโน่นะที่เป็นรองกัปตันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็วารานไหมนะครับลินเดเลิฟหรือเปล่าใช่ไหมเพราะว่าซีซั่นหน้าเราก็ไม่รู้ว่าพี่เลิฟจะไปเป็นเอ่อเซนเตอร์ตัวสำรองไหมหรือว่ากลับไปที่ เด เค อาร์ อ่ะฉะนั้นในมุมผมนะถ้าเอาแบบที่ safe ที่สุดนะครับผมว่าก็ควรจะเอาปลอกแขนกลับไปให้ดาบิด เด เค อาร์ ผมว่าคือเหมาะสมที่สุดแล้วนะตอนนี้ ในกรณีที่ถ้าคุณจะตั้งกัปตันระยะยาวนะครับเพราะผมย้ำว่าพี่โดเขาอยู่อีกปีหรือสองปีผมว่าเขาก็ไปแล้ว ถ้าจะเอาระยะยาวเพราะเดก็คือบอลเทนฮากเป็นบอลดันลายกองหลังขึ้นสูงต้องการโกสมัยใหม่เล่นด้วยเท้าได้ดีเดก็ไม่ใช่อีกคือมันมันดูติดติดขัดไปหมดนะครับแต่ณตอนนี้ คือถ้าไม่นับฟอร์มบรูโน่ในเกมนี้ซึ่งซึ่งตัดเกมนี้ออกไปนะก็ ก็อาจจะต้องเป็นบรูโน่ไปก่อนนะครับแต่ถ้าจะเอาคนที่ใช้คำว่าณตอนนี้ดูมีวุฒิภาวะนะครับดูมีสมาธิกับเกมดูดูพึ่งได้แล้วก็ดูทุกคนเชื่อมั่นก็มีสองคนคือเดย์กับพี่โด นะครับเอ่อเดย์อาจจะอยู่นานกว่าพี่โดหรือเปล่าซึ่งผมก็ไม่มั่นใจว่าจบซีซั่นนี้เทนฮากจะซื้อโกใหม่ไหมอันนี้ก็ต้องดูหน้างานกันอีกทีนึง ฉะนั้นนะครับก็ต้องรอดูสถานการณ์ของกัปตันทีมส่วนความมั่นใจก็นั่นแหละครับคือยูไนเต็ดเหลืออีกสี่เกมครับ top four หลุดผมว่าหลุดหลุดแล้วครับแม้ว่าทีมอื่นเขาจะทำแต้มหล่นกันแต่ว่าเราตามไม่ทันแล้วครับ คือทางทฤษฎีอาจจะตามทันนะแต่คุณทำแต้มหล่นเยอะขนาดนี้คุณไม่คู่ควรกับการได้ไป ยู ซี แอล อยู่แล้วฉะนั้นก็ต้องดูว่าสุดท้ายยูไนเต็ดจะจบอันดับห้าหรืออันดับหกหรืออันดับเจ็ดก็ต้องไปดูหน้างานกันอีกทีหนึ่ง นะครับแต่สิ่งที่แฟนๆอยากเห็นในช่วงสี่เกมสุดท้ายเนี้ยก็คืออยากให้ความมั่นใจ คืออย่างน้อยคุณเล่นเพื่อแฟนบอลน่ะและอย่างน้อยคุณกลับมามีสมาธิหน่อย คือโอเคแหละบางคนอยากย้ายทีมบางคนรอสังกัดใหม่แต่เฮ้ยกูก็ต้องโชว์ฟอร์มให้ดีมีความเป็นมืออาชีพสิใช่ไหมคุณจะหาสังกัดใหม่ถ้าคุณจะเล่นเพื่อหาสังกัดใหม่คุณต้องเล่นให้ดีสังกัดใหม่เขาจะได้มาจีบคุณแล้วก็มาติดต่อคุณเขาก็จะได้เลือกคุณไงถูกไหมฮะหรือเอ่อบางคนที่ใช้คำว่าอยากพิสูจน์ตัวเองให้เทนฮากเห็นเนี่ยมันก็เป็นช่วงเวลาโอกาสทองที่คุณจะเล่นให้เทนฮากดูเพราะเทนฮากเขาเป็นคนละเอียดครับเขาเป็นคน get in details เขาเก็บข้อมูลหมดเยอะอยู่แล้วฉะนั้นณตอนนี้ใครก็ตามที่อยากจะเล่นให้กับยูไนเต็ดต่อฤดูกาลหน้าเนี่ยสี่เกมสุดท้ายเนี่ยโอเคไออันดงอันดับอะไรอาจจะไม่มีผลละ นะครับแต่ว่า คุณก็ต้องเล่นเต็มที่ครับคุณก็ต้องเล่นเต็มที่เพื่อเพื่อทีมครับเพื่อต้นสังกัดในช่วงสุดท้ายที่เหลืออยู่นะครับ ช่วงท้ายขอบคุณด้วยนะครับกับทาง Dermadry ครับนะครับเครื่องมือแพทย์ลดเหงื่อสำหรับใช้ในบ้านนะครับใครที่มีปัญหาในเรื่องของเหงื่อออกเยอะผิดปกตินะฮะคือไม่ใช่เล่น กีฬาออกกำลังแล้วเหงื่อออกอันนี้ปกติแต่บางทีไม่เล่นกีฬาแล้วเหงื่อออกเยอะนะครับ Dermadry อาจจะเป็นคำตอบครับใช้ในบ้านได้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานทางการแพทย์อยู่แล้วยังไง add ไลน์ไปได้ที่ แอท เดอร์มาดราย ที เอช นะครับอย่าลืม add ก่อนนะครับแล้วก็ Dermadry ที เอช แล้วก็เว็บไซต์ครับ เดอร์มาดรายไทยแลนด์ ดอท คอม แล้วก็โปรเปิดตัวนะครับส่วนลดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ เดือนนะครับก็ว่ากันใหม่ครับกับเกมต่อไปนะครับยูไนเต็ดจะเจอกับเชลซีนะครับในคืนพฤหัสหน้าก็ตามเชียร์กันต่อครับยังไงเราก็รักยูไนเต็ดไปละก็ตามเชียร์กันไปแล้วก็ข่าวของเทนฮากข่าวของการสร้างทีมใหม่ก็น่าจะมาแรงขึ้นยังไงก็ติดตามคอนเทนต์ติดตามเนื้อหาจากดูบอลกับแนทได้ทุกช่องทางนะครับวันนี้ลาไปก่อนใครมีอะไรอยากจะคอมเมนต์อยากจะระบายอะไรเชิญครับด้านล่างนี้คือพื้นที่ของคุณครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ